นะครับช่วงสุดท้ายแล้วนะครับในการลงทะเบียนเข้าร่วมการประกวดบอนสีเพื่อการอนุรักษ์นะครับเนื่องในวันสถาปนามหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์นะครับช่วงนี้ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับใครที่ ต้องการลงทะเบียนอยู่รีบเลยนะครับตอนนี้รีบเลยนะครับ นำบอนของท่านมานะครับหลังจากนั้นก็มาลงทะเบียนที่โต๊ะสีเขียวด้านหน้า นะครับ พร้อมกับการ แยกประเภทนะครับในการประกวดนะครับ แยกประเภทในการประกวดนะครับว่าจะแยกประเภทไปทางด้านไหนนะครับไป ประเภทใดบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นบอนเดี่ยวประเภทใบไทยบอนเดี่ยวประเภทใบยาวบอนเดี่ยวประเภทใบกลมนะครับบอนเดี่ยวประเภทลูกไม้ บอนเดี่ยวประเภทบอนกาบหรือบอนกอนะครับ เมื่อเข้าสู่ ในการลงทะเบียนเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นครับอีกสักครู่หนึ่งก็จะ ท่านคณะกรรมการนะครับก็จะมาชี้ นะครับอีกด้วยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการอธิบายถึงขั้นตอนนะครับเกณฑ์กติกาการให้คะแนนนะครับ
ครับสวัสดีครับสลามอะลัยกุม นะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ผมได้มีโอกาสมาร่วมเป็นคณะกรรมการในการตัดสินประกวดบอนสี ที่มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ในโอกาสที่สถาปนามาครบ 17 ปีนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำผม พันเอกวินัย พุกศรีสุขนะครับนายกสมาคมบอนสีแห่งประเทศไทย นะครับก็ ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เห็นว่าพี่น้องชาวบอนสีที่นราธิวาสเนี่ยเล่นบอนกันเยอะแล้วก็มีบอนหลากหลายนะครับซึ่งในวันนี้ เราจะประกวดกันในแบบอนุโลมหมายถึงว่า ขนาดของกระถางอะไรต่างๆก็จะไม่เอามาตรฐานมาจับ 100% นะครับจริงๆแล้วในกติกาของสมาคมเนี่ยกระถางเนี่ยเราจะเอาที่12 นิ้ว ปัญหาก็คือถ้ากระถางใหญ่เนี่ยกรรมการ ยกไปยกมาเนี่ยมันหนักนะครับก็เอากระถางพอดีพอดี ดังนั้นถ้าเราจะซื้อกระถาง12 นิ้วเป๊ะเนี่ยบางทีขอบมันใหญ่ถ้าซื้อก็ให้ซื้อกระถาง11 นิ้วตัดปัญหานะครับ วันนี้เราจะมีประกวดกันหลายประเภทแต่เป็นไม้เต็มฟอร์ม นะครับก็คือไม้ใบไทย ไม้ใบยาวไม้ใบกลมไม้กาบ นะครับซึ่งไม้ที่ มีมากกว่าหนึ่งต้นเนี่ยเราถือเป็นบอนกอนะครับวันนี้เราก็เลยจัดเป็นประเภทพิเศษไว้เป็นไม้กอนะครับ ซึ่งในรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยนะครับจริงๆมันมีรายละเอียดมากนะครับการแบ่งประเภทไม้เนี่ยเราดูลักษณะรูปทรงของใบ นะครับเราถือเอาสะดือกับหูใบเป็นหลักนะครับ ถ้าหูฉีกไม่ถึงสะดือแล้วปลายใบแหลมนะครับรูปใบเป็นใบบอนทั่วไปเราถือเป็นใบไทย ถ้าหูฉีกไม่ถึงสะดือนะครับปลายใบมนแล้วหูใบรัดเข้ามามองดูก็เป็นทรงกลมเขาเรียกว่าใบกลม นะครับถ้าหูฉีกถึงสะดือแล้วลูกใบยาวออกไปหรือจะใบป้อมๆก็ตามเราเรียกว่าใบยาวนะครับส่วนบอนกาบเนี่ยใบมันจะเหมือนผักกาด ถ้ากาบสมบูรณ์เนี่ยใบเหมือนผักกาด นะครับแล้วถ้ากาบอีกแบบนึงก็มีก้านกลมแต่ใบ นะครับมีแข้งหรือมีติ่งใบอยู่ที่ก้านด้วยเขาเรียกว่าไม้กาบนะครับส่วนบอนกอนี่ทุกประเภทนะครับมีต้นมากกว่าหนึ่งต้น นะครับในวันนี้เราจะเน้นไม้ชนิดที่ไม่ดีนะครับในกลุ่มของชาวบอนที่นราธิวาส นะครับดังนั้นก็ให้มีความสุขนะครับจับจ่ายบอนที่เราชอบใจนะครับเลี้ยงแล้วก็ เป็นแนวทางที่ผมมองว่าที่นี่น่าจะเป็นฐานในการผลิตบอนสีของภาคใต้ที่ดีนะครับเพราะว่าด้วยสภาพแวดล้อมด้วยบรรยากาศต่างๆนะครับก็จะเป็นผลดีวันนี้เราก็มีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่านนะครับก็จะใช้กติกา ที่มาตรฐานนะครับมีการให้คะแนนมีการตัดสินจากกรรมการ5ท่านนะครับ ในเบื้องต้นก็จากประชาสัมพันธ์แค่นี้นะครับขอบคุณครับ
มีใครลงทะเบียนอีกไหมครับในช่วงนี้นะครับถ้าไม่มีจะปิดแล้วนะครับ จะปิดการลงทะเบียนแล้วนะครับ ปิดเลยนะครับผมโอเคครับผม ผมขอปิดการลงทะเบียนนะครับช่วงนี้ก็เดี๋ยวรอเตรียมตัวนะครับเพื่อการแข่งขันนะครับ
ในส่วนของการลงทะเบียน
วินัยพงศรีสุขนะครับกรมการสัตว์ทหารบกนะครับเป็นนายกสมาคมบอนสีแห่งประเทศไทยด้วยนะครับแล้วก็คุณณัฐศักดิ์ เตาวัตโตครับศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาการอาชีพการเกษตรจังหวัดยะลาครับคุณ เลิศพงษ์กันไพนะครับนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิตปฏิบัติงานประจำศูนย์พิกุลทองนะครับแล้วก็คุณวีรพันธ์นิลวัฒน์ครับหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิตนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับคุณกวีลิ่มกุสันโนนะครับผมผู้เชี่ยวชาญทางด้านบอนสีครับ
เดี๋ยวท่านคณะกรรมการท่านจะ ในเกณฑ์ตัดสินก็จะประกอบด้วยอะไรบ้างครับผม
ครับสำหรับเกณฑ์การตัดสินนะครับก็จะมีในส่วนของการให้คะแนนเกี่ยวกับทรวดทรงชั้นในนะครับแบบไหนครับแต่ทรวดทรงชั้นใน ดูทรงว่าเป็นแบบไหน <laughs> แล้วก็สีสันนะครับสีสดไหม สีมีใบไหม้หรือเปล่านะครับก็มีคะแนนในส่วนของก้านและใบ นะครับ ก้านและใบนะครับแล้วก็ในส่วนของความแข็งแรงนะครับผมก็4ส่วนด้วยกันนะครับ4ส่วนด้วยกันนะครับในการให้คะแนนในครั้งนี้นะครับ ก็เจ้าของก็สามารถ ยืนชมได้นะครับด้านนอกนะครับ สักครู่เดียวนะครับก็กรรมการก็ดูหมดเลยทุกต้นนะครับดูถึงคุณลักษณะด้านหมดเลยด้านในพลิกเพิกใบอะไร หมดเลยนะครับกว่าจะได้มานะครับ
ทุกประเภทเลย โอ้
เดี๋ยวมันจะมี5รางวัล5รางวัลเราค่อยเอาขึ้นโต๊ะได้ไหมแล้วก็ในส่วนที่เหลือ3ต้นเราก็เอาเข้ากลับเข้ามานะ ใช่ ใช่ใช่ถ้ามีโต๊ะนะถ้ามีโต๊ะนะครับเพราะเดี๋ยวอาจจะกรรมการเขาจะเอา5ต้นคัด5ต้นกลับ ขึ้นรางวัลเราก็ขึ้นโต๊ะได้
เราขึ้นข้างหน้าเลยนะ
ใช่ถ้ามีโต๊ะนะก็มากลางที่หลังก็ได้ไม่เป็นไร
ได้โต๊ะลงทะเบียนเสร็จปุ๊บค่อยเอาโต๊ะเข้ามา
ชั้นของเตียงนี้ในวงการนี้เรียกว่าไม่มีชั้นก็คือทุกใบเนี่ยมันคาราบาเบล ตัวที่มีชั้นคือตัวนี้
ข้างในสวยนะครับ
ไอ้นี้ถ้าพูดระดับเรียกว่าชั้นสูง มันสูงมาเนี่ย แต่ว่าโตเสร็จ
มันไลฟ์สดเหรอ